สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel TP Coder นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา แชร์ตัวที่เป็นช่องทางในการเรียนรู้ของช่องผมเนาะก็ ต้องเข้าใจใน culture ของผมก่อนเนาะว่า culture ผมเนี่ยเป็นคนประเภทชอบ knowledge sharing นะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ค่อยชอบตามเทรนชาวบ้านกันสักเท่าไหร่นะ แต่ว่า ผมคิดว่าสิ่งที่ผมแชร์นะโดยส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเป็นตัวที่ผ่านการ ทำงานจริงอย่างอย่างน้อยคืออย่างน้อยคือต้องทำงานจริง แล้วก็ จะเป็นการลงมือทำ <laughs> ซะส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ก็มันก็มีส่วนที่เป็น knowledge ด้วย แล้วก็ส่วนที่แบบเป็น enterprise experience ที่สามารถที่จะนำมาเล่าต่อกันได้นะครับผมอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้น นะสิ่งที่ผมจะมาแชร์ก็คือว่า จริงๆแล้วอ่ะภายในตัวเว็บ portfolio ของผมนะ จะมีช่องทางที่แบบเป็นบอกว่าอ่ะนี่คือเป็นสิ่งที่เป็น free course ที่ ทุกคนสามารถมาดูได้นะครับผมตัว Medium เนี่ยมันอาจจะขึ้นเป็นแบบว่า คุณสมัครสมาชิกอะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ต้องนะครับผมเพราะว่าฝั่งของ Medium ทั้งหลายเนี่ยผมไม่ได้เข้าร่วมพวก membership พวก partnership อะไร เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเข้าไปอ่านฟรีได้เลยนะครับ ก็สามารถไปไปดูได้นะครับผมว่าเอ้ยมันเป็น อะไรยังไงเนาะ แล้วก็ ตัวอื่นนะครับผมตัว video base เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ดูใน YouTube อยู่แล้วนะครับผมก็จะได้ก็จะเจออยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าไอตัวที่อยู่ข้างในตัวนี้เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่านะจัดหมวดหมู่ให้ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปดูได้นั่นเองนะครับผมส่วนตัวด้านล่างนี่คือถ้าเกิดว่าใครแบบจะสนับสนุนผมก็โอเคนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นี่มากนักนะครับได้ได้ก็ดีนะครับผมเพราะว่าได้ผมจะได้เอาเงินไปแบบว่าเก็บเงินไปเรียนต่อปโทเนาะ <laughs> โอเคอ่าอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเป็น optional ละกัน เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วผมทำเพื่อแบบว่า อะไรนะ sharing เฉยๆนะครับสามารถเข้ามาดูที่ตรงนี้ได้นะ ตัว Medium ก็คือว่า เดี๋ยวเอาตัวอย่างเนาะเนี่ยเข้ามาดูใน Medium นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาอันนี้คือเป็นตัวที่แบบว่าเอ่อที่ผมสมัครงานต่างประเทศเนาะถ้าเกิดว่าเราเข้า Medium มาแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ มันจะต้องขึ้น pop อง pop up อะไรปะเนี่ยแบบเนี้ยครับผมมันจะมีพวกฟรีแล้วก็ membership ใช่ไหม เราไม่ต้องอ่านไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ได้นะเลื่อนๆลงมาดูได้เลยนะครับ นี่คือผมเปิดแบบว่า incognito เนาะประมาณว่าอ่ะเนี่ยประมาณนี้ เราก็นั่งอ่านได้ฟรีนะครับผมซึ่งซึ่งสิ่งสิ่งที่ผม ทำไว้ก็คือว่าอ่ะอยากอ่านก็อ่านนะครับ อีกตัวอย่างหนึงก็คือเป็นตัว list ตัวนี้ นะ ก็โอเค คิดว่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าตัว list เนี่ย แล้วพอเป็น incognito in private เนี่ย มันเป็นหน้าตายังไงนะครับ อ่าโอเค ก็แสดงว่าอ่านได้ฟรีนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งละกันนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ช่องทางหลักๆเลยนะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนอาจจะอ่ามีแบบว่าเจอผมใน YouTube นะครับผมก็อ่ะเราจะดูผมใน YouTube ก็ได้อย่างเดียวนะครับ หรือว่าเรามีปัญหาสงสัย อ๋อทักมาที่เพจ Facebook TP Coder ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ แชร์ตามใจนะ ตามเหมือนเดิมนะครับ แชร์ตามใจมีอะไรที่ แชร์ได้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์นะผมก็จะแชร์นะครับผมผ่านทางเพจนี้ หรือว่าถ้าเกิดใคร อยากจะหาช่องทางอื่นนะครับผมแบบว่า จะว่ายังไงดี นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะก็จะเป็นช่องทางที่เป็น LinkedIn นะครับผม LinkedIn ตัวนี้จะเป็นต่อตรงไปที่ตัว LinkedIn ผมเลยเป็นธนภูมิบับพานนะครับชื่อชื่อจริงของผมเนาะแล้วก็อีกอันหนึงคือเป็น GitHub เนาะ GitHub ก็คือถ้าเกิดว่าใครเข้า YouTube ก็น่าจะไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ ผมมักจะแชร์โค้ด example อยู่แล้วก็อันนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วจะไอตัวเนี้ย repo ของผมมันจะเก็บพวกโค้ดแบบทำนู่นทำนี่ซะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องโฟกัสอะไรตรงนี้ก็ได้แค่บอกว่าตัวนี้คือเป็นช่องทางที่ ที่จะเจอผมได้แล้วกันนะครับอ่าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้า free course ตรงนี้ก็อ่านำมาแชร์แล้วกันนะครับผมใครอยากจะเล่น ตรงนี้ผมก็ไม่ติดนะ เล่น Night Night Light ตรงนี้นะครับอ๋อ อ๋อแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า อย่างที่ผมบอกเนาะผมเป็นคนชอบแชร์นะครับ แม้กระทั่งไอตัว เว็บไซต์ตัวเนี้ย เว็บไซต์ที่ทำเนี่ยที่ตัว portfolio ของผมเนี่ย ใครอยากจะไปดูวิธีการจัดหน้าเว็บไซต์ตัวเนี้ยที่ผมทำตรงเนี้ยนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ อยู่ที่เอ่อ แป๊บนึงนะ <laughs> ผมก็ลืมเหมือนกัน อ่าตัวนี้ TP Coder Portfolio นะครับ เนี่ยครับโค้ดบล็อกเนี้ยบล็อกเนี้ยทั้งหมดอะก็แชร์เหมือนกันนะครับ ก็ <laughs> ใครอยากมาดูวิธีการที่ผมจัดเดตรง Data อะไรพวกนี้ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ห้า นาที หวังว่าจะไม่เป็นการจะไม่เป็นการรบกวนทุกคนจนเกินไปนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ